คะบ่อนะ ไม่มีใครทำเลย เพราะว่า ตาแก่แล้ว แม่ แม่ ตอนเด็กๆเราก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้ตาแก่แล้วไม่มีใครมาทำแล้ว เป็นบ่อร้าง นี่นะคะ นี่เป็นบ้านที่เราอยู่ตอนเด็กๆ นี่บ้านที่ทุ่งนาที่เราอยู่ตอนเด็กๆนะคะ นี่นะคะ นี่ บ้านที่ทุ่งนา นี่บ่อปลา ซึ่งหญ้าขึ้นหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาอยู่ ตอนเกษียณ ต้นชมพู่ มะม่วงตายหมดแล้ว นี่ต้นกลุ่ม ยายมายัง แม่ โอเค ไม่มีใครมาทำแล้ว นี่นะคะ มาเก็บได้เลยนะ ใครจะกินผักบุ้งนะคะ ที่นาตานัด ผักกระถิน ผักกระถิน ผักสะเดา ต้นยอ อันนี้มะอันนี้มะขามเทศเราซื้อมาปลูกนะคะ ขามเทศฝักใหญ่ อันนี้